สวัสดีครับ คลิปนี้ อี พี นี้ก็ยังอยู่กับ การก่อสร้างห้องน้ำกลางนาห้องน้ำกลางทุ่งคือเก่านะครับ ครับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ พบกับ อี พี ที่สิบเอ็ดนะครับ กับช่างนันพาเฮ็ดพาทำนะครับ ครับอยู่ในช่วงการก่ออิฐนะครับ นะครับมื้อนี้ผมจะก่ออิฐ กั้นห้องนะครับ กั้นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ผมจะแบ่งเป็นสองห้องนะครับ สำหรับห้องหนึงจะเป็นห้องส้วมนะครับห้องส้วม และห้องอีกห้องนึงจะเป็นห้องอาบสำหรับอาบน้ำนะครับก็แยกเป็นสองห้องห้องส้วมกับห้องอาบนะครับ ครับมื้อนี้นะครับคลิปนี้ก็เลยจะ มาก่ออิฐกั้นห้องนะครับ หลังจากที่ด้านข้างเฮาก็ ก่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสองแผงนะครับ ก่อ จนชนหลังคาแล้วครับขึ้นถึงหลังคาแล้ว นะครับ คลิปนี้ก็ยังด้านหลังนะครับด้านหลังนี่นะครับ แล้วก็ กั้นห้องนะครับกั้นเป็นสองห้อง ก็เลยมา ก่อให้แล้วเสร็จนะครับ ในคลิปนี้จะกั้นห้องให้แล้วเสร็จเลยนะครับ ก็ มารับชม มาเบิ่งมาติดตามเบิ่งนะครับ ว่า ห้องน้ำห้องจะเป็นแบบใดนะครับ หลังจากทำการห้องเรียบร้อยแล้วหลังจากเฮ็ดเสร็จนะครับ จะสวยงามบ่นะครับก็ มาติดตามรับชม ไปนำกันเรื่อยๆนะครับเป็น อี พี อี พี ไปนะครับ สำหรับครับสำหรับมื้อนี้ก็ทำงานกันสามคนคือเก่านะครับสามคนพ่อแม่ลูกนะครับ บรรยากาศการทำงานก็มื้อนี้แดดนะครับแดดดีนะครับ เดี๋ยวนี้ก็อยู่ช่วงเช้านะครับคือสายๆนะครับเป็นเช้านะครับสายๆ ประมาณ แปดเก้าโมงเช้าแล้วนะครับ ยังอยู่ช่วงสายๆนะครับ แดดก็รู้สึกว่าจะ แดดจะแห้งนะครับมื้อนี้ คงจะบ่มีฝนนะครับมื้อนี้ แดดก็จะแห้ง มองไปข้างนอกก็เห็นแสงแดดนะครับติดกับป่าเขาเขียวๆนะครับแสงแดดจ้าเลยนะครับ สำหรับการทำงานของเราก็ <coughs> ก็จะอยู่ในใต้หลังคานะครับในห่มนะครับก็ไคแน่ นะครับ บ่ได้ตากแดดคือช่วง เฮ็ดมุงหลังคาเฮ็ดโครงหลังคาครับช่วงนั้นจะ งานกลางแจ้ง ก็จะทั้งแดดทั้งฝนนะครับช่วงนั้นช่วงที่ ทำโครงหลังคามุงหลังคากันมีทั้งแดดทั้งฝนนะครับก็ ทำงานกัน ลำบากแน่จักหน่อยนะครับ หลังจาก ทำการ ทำโครงหลังคามุงหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝนก็หยุดไปกันนะครับ ฝนก็หยุดไป ก็แดดนะครับบัดนี้ เราก็ทำงานอยู่ใต้หลังคานะครับ ก่ออิฐ ช่วงนี้ก็จะเร่งก่ออิฐให้เสร็จนะครับ ก่ออิฐเสร็จแล้วก็จะได้ฉาบ นะครับฉาบแล้วก็ติดโถส้วมสุขภัณฑ์ ก็คือใช้งานได้ก็คือ แล้วใน การ สร้างห้องน้ำกลางนาของเฮานะครับ ครับก็ เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เดี๋ยวก็แล้วเสร็จเองนะครับเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับมือเล็กมือละน้อยนะครับ ตัวนี้ก็ก่ออิฐไปนะครับอิฐบล็อกนะครับแล้วก็ ก็ก่อบ่ยากปานใดครับ ช่วง นี้จะเป็น ด้านหน้านะครับที่ก่ออยู่นี่จะใส่การ สวนหัวอิฐเอานะครับเพื่อประสานหัวอิฐเอานะครับสลับหัวไปสลับหัวมานะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับก็ มีการนำเหล็กมาใส่น้ำนะครับเพื่อ ยึดให้แข็งแรงนะครับ ด้านหลังคือกันนะครับด้านหลังก็ จะ สวนหัวอิฐเอาคือกันนะครับประสานหัวอิฐจะบ่มี เขาจะบ่ได้เทเสาเอ็นนะครับ เพราะว่ามันกับว่ามัน แผงสูงอย่างนะครับแค่ ความสูงกับประมาณสองเมตรนะครับ ก็บ่ได้สูงอย่างเขาก็ ใส่เทคนิคแบบสวนหัวอิฐเอานะครับ สลับหัวอิฐเอาก็แข็งแรงขึ้นกันนะครับ ก็ยึดโยงกันของมันไปเองก็แข็งแรงดีขึ้นกันนะครับจะบ่เทเสาเอ็น นะครับ ก็จะก็แบบนี้ส่วนหัวอิฐไปจนจนสุดแผงนะครับจนสุดแผงเลยนะครับ ความสูงก็ สองเมตรสองเมตรสิบประมาณนี้นะครับความสูงของแผงอิฐของเราแต่ละแผงนะครับ จากพื้นไปถึงหลังคานะครับ สองเมตรสิบเซนนะครับ ครับก็ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ก็แบบส่วนหัวอิฐนะครับด้าน นี่คือเว้นเป็นช่องประตูนะครับผมจะเว้นเป็น ช่องสำหรับจะติดตั้งวงกบประตูนะครับ ออกจากเสามาประมาณ ยี่สิบเซนนะครับก็จะเป็น ประตูนะครับ นะครับตรงกึ่งกลางก็ ก่ออิฐนะครับแล้วก็ อีกประตูของหนึ่งก็คือกันนะครับก็ออกจากเสามายี่สิบเซนก็ เว้นไว้นะครับประตูก็ แปดสิบเซนนะครับ ความกว้างของประตู แปดสิบ คูณสองเมตรนะครับความสูงกับสองเมตรนะครับความกว้างกับแปดสิบ เราก็เว้นไว้นะครับ เว้นช่องที่เราจะติดประตูไว้ที่ ที่เก้าสิบ เก้าสิบสองเส้นประมาณนี้นะครับ เพื่อ วงกบพร้อมนะครับวงกบกับขางละ สี่เส้นนะครับ ขางละสี่เส้นประตูก็ แปดสิบเส้นนะครับ แล้วก็รวมเนื้อปูนที่เราจะ เทลงอัดตรงข้างวงกบนะครับระวังแผงอิฐกับวงกบอีกนะครับ ประมาณสามเส้นนะครับ รวมแล้วก็ได้เก้าสิบสองเส้น ที่เขาจะเว้นช่องไว้นะครับ สำหรับติดตั้งวงกบนะครับ เขาจะติดตั้งหลังจากที่เขาก่อ ก่ออิฐขึ้นถึงระดับ แล้วนะครับถึงระดับวงกบนะครับวงกบก็สูงสองเมตร แล้วก็ก่อขึ้นไปจนถึงสองเมตรนะครับ เท่ากับความสูงของวงกบนะครับ แล้วเราค่อยจะนำ วงกบเข้ามาติดตั้งประกอบนะครับ หลังจาก แผงอิฐเขาแห้ง แห้งแล้วแข็งแล้วนะครับ เราค่อยจะนำ วงกบ มาติดตั้งนะครับมาประกอบติดตั้งเขาแล้วก็ นำปูนมาอัดเขานะครับ ครับช่วงนี้ก็ทำงาน ในร่มอยู่นะครับช่วงนี้ทำงานในร่มอยู่ก็ใครได้แน่นะครับ แดดครับ มีอยู่อยู่ข้างด้านนอกนะครับ กระร่มกับพัดเอื้อยอยู่นะครับ อยู่กลางทุ่งกลางท่านะครับกลางทุ่งนา บรรยากาศก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ก็ทำงานกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยึดกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ได้ครึ่งนึงแล้วนะครับ ประมาณเม็ดนึงแล้วนะครับ หาแถว ครับ ครับมือนี้ก็คงจะก่อได้ แล้วเสร็จอยู่ดอกเนาะครับมือนี้คงจะแล้วเสร็จอยู่นะครับความสูงสองเมตรนะครับ ก่ออิฐกั้นห้องนะครับ นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับจะเว้นเป็นช่อง สำหรับ วงกบประตูไว้นะครับสำหรับประตูไว้นะครับ จะเว้นเป็นช่องไว้นะครับออกจากเสาไปกับประมาณ ยี่สิบเส้นนะครับก็จะเว้นช่องไป เก้าสิบสองเส้นนะครับ เป็นแผงอิฐแผงกลางนะครับแล้วก็เว้นช่องไปอีกเก้าสิบสองเส้นนะครับ แล้วก็จะ เป็นอิฐอีกสิบเส้น นะครับชนเสาดันหุ่นพอดีนะครับ นะครับ กับประตูสองบานนะครับสองห้องนะครับ ประตูสองช่องนะครับ ครับมื้อนี้ก็ ทำงานซอยกันนะครับขมักเขม้นนะครับ เพราะว่าเขาเฮากะ ออกรวงแล้วหลังจาก เฮ็ดห้องน้ำกลางนาเฮาเสร็จนะครับก็คงจะลงเกี่ยวข้าวพอดีนะครับข้าวก็คงจะพอดีครับ พอดีเกี่ยวนะครับ เฮาก็เลยเร่งนะครับ เร่งให้แล้วเสร็จเร็วๆจะได้ไปเกี่ยวข้าวนะครับ ด้าน เกษตรด้านหน้าเฮาก็เฮ็ดนะครับ งานสร้างเฮาก็เฮ็ดเทือนนะครับ ต้องแบ่งเวลาไป เฮ็ดนำไร่นำนานะครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ หลังจาก ที่ สร้างห้องน้ำกลางนาแล้วนะครับ ก็เลยเร่งนะครับช่วงนี้เร่งให้แล้วเสร็จนะครับ ให้ทันเกี่ยวข้าวนะครับอีกสัก ประมาณ ประมาณสิบกว่ามื้อสิบกว่ามื้อนะครับ ก็คงจะ ได้เกี่ยวข้าวนะครับ เราก็อยู่ในการ ช่วงนี้เราก็รอเกี่ยวข้าวทำงานรอเกี่ยวข้าวนะครับทำงาน สร้างห้องน้ำรอเกี่ยวข้าวนะครับ ก็จะให้แล้วเสร็จนะครับ แล้วค่อยจะลงไปเกี่ยวข้าวนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่า เกินครึ่งนะครับก็ยึดแล้วเนี่ยก็เกินเกินครึ่งแล้วนะครับก็ยึดแล้วเนี่ยก็คือฉาบนะครับ ฉาบแล้วฉาบเรียบร้อย นะครับ ติดสุขภัณฑ์นะครับ ติดสุขภัณฑ์ก็คือติดโถส้วมติด ฝักบัว ก๊อกน้ำเดินท่อน้ำประปานะครับ ติดประตูนะครับ หลังจากนั้น ก็จะเป็นการขุดบ่อส้วมนะครับ ขุดบ่อลงท่อ นะครับ หลังจากขุดบ่อลงท่อส้วมเรียบร้อย นะครับก็ คือเสร็จนะครับก็คือเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ห้องน้ำของหน้าเฮาก็คือพร้อมใช้งานเลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้เกินครึ่งไปแล้วนะครับ เกินครึ่งไปแล้ว ก็ให้พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะแล้วเสร็จนะครับ คลิปก่อสร้างห้องน้ำกลางนาของเฮา ก็จะอัปเดตให้พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็น อี พี อี พี ไปนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับก็คงจะจากลาไป เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับไว้พบกัน อี พี ต่อไปนะครับ จะมาเฮ็ดหยังนะครับในขั้นตอนต่อไป ให้พี่น้องผู้ชมได้รับชมกันนะครับฝากติดตาม ไปด้วยกัน เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับขอจากลาไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ